นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู ปอนปิดเทอมแกไปเที่ยวไหน
ไม่ได้ไปเราอยู่บ้าน
เอาทำไมแม่ไม่พาไปเหรอ
ใช่พ่อแม่เราไม่ว่างทำงานที่ต่างจังหวัด
อ๋อ
เฮ้ย
นักเรียนทุกคนมาทานข้าวได้ค่ะ ป่าพวกมึงไปกินข้าวที่โรงอาหารกัน
เฮ้ย หัวไม่กินเขาแล้วว่ะ เขาก็สิมีเงินกินเขาว่ะ คนกระเป๋ามันดิ
เฮ้ย
กินอะไรดีวันนี้ อ๋อ เดี๋ยวดูตังค์ก่อนนะ เอาลืมเอาตังค์มา สงสัยอยู่ในห้อง ไปดูกัน ป้าปอน อ้าวไปไหนกันอ่ะ เอาเบนไม่ไม่เห็นตังค์อ่ะ อ่า ตรงนี้หรือเปล่าดูดีๆ ปอน หาช่วยกันเร็ว พวกแก พวกแกคิดว่าพวกนั้นเอาไปปะ มันยิ่งจนอยู่
น่าจะใช่นะ
คงใช่แหละเพราะพวกมันออกหลังเพื่อน ใช่ แล้วว่าไอ้ฟิวแน่เลย เราไปถามกันไหม
เฮ้ยมึงสิเอาเงินไปเฮ็ดหยังวะ
เติมเกมนะเฮ้ย
คือ
เติมเกมสองร้อย
เอาพวกมันไปไหนแล้วพวกคนจนอะ
แล้วแกมีตังค์กินข้าวไหม
มีเรายืมแกก่อนได้ปะ
ได้ได้
ปะไปกินข้าวกัน
มึงสิคืนเงินพวกมันอยู่บ่เฮ้ย พวกปากตอแหล เอาอยู่บ่คืนอยู่บ่
คืนเนาะคืนนะจ๊ะ กูไม่อยาก
มามามา
เป็นจริง
เอาไปคืนมัน ปานใดจะยินเดียวบ่ พอดีว่ากระเป๋าเจ้าบ่ได้ปิดข่อยเลยเก็บไว้ให้
เอาเหรอ ขอบคุณนะ